ใช้ดินแบบนี้ปลูกทุเรียนรอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นดินอะไรมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ปลูกทุเรียนนะครับดินก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการปลูกโดยที่ถ้าใช้ดินไม่ดีนะครับดินไม่ถูกต้องนะทุเรียนที่ปลูกก็อาจจะตายได้ดินที่ชาวสวนทุเรียนนะครับที่น้าไปเยี่ยมเยียนมานะครับแนะนำทุกคนเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือดินนี้ครับ ดินนี้เลยครับเนี่ย นะครับเห็นไหม นะครับดินอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวขุดให้ดูนะครับว่าดินแบบไหนปลูกทุเรียนแล้วรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่ นี่ครับดินอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวขุดให้ดูนะขอวางกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคได้นะ นี่นะ ฮึบ อ่ะ นี่ นี่ครับดินอย่างนี้ครับ นี่นี่ครับดินอย่างนี้ นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมนี่แหละดินอย่างนี้แหละที่ปลูกทุเรียนรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดเป็นเสียงเดียวกันทุกคนบอกนะครับนี่เลย นี่ครับดินอย่างนี้ครับผม นะครับปลูกทุเรียนรอดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เอาให้ดูนะดูกันอีกทีนะครับ อ่า นี่ครับ นี่เห็นไหม ดินอย่างเงี้ยครับปลูกทุเรียนรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คือหน้าดินนะครับมันก็คือดินหน้าหน้าดินนะครับหลายคนถามเอ้าแล้วของของผมมันจะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับนะดินไม่ค่อยเหมือนของน้าเลยแต่ในพื้นที่ก็ดินไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าให้เอาหน้าดินนะครับในการปลูกหน้าดินเป็นหลักอย่าเอาดินลึกๆอ่ะนะครับดินแบบเนี้ยรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้คนเห็นก็บอกหุ้ยนะของน้ามันดินร่วนดีนี่ว่าของผมมัน เอ่อดินไม่เหมือนน้าเลยจะรอดหรือเปล่ารอดครับ อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะก็รอดถ้าเอาหน้าดินนะครับมาปลูกดินหน้าดินที่ใช้นะครับเหมาะสมในการปลูกทุเรียนนะใครที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่รอด อาจจะไปใช้ดินนะครับลึกดินลึกขุดลึก ทุกสวนเลยนะครับที่น้าไปเขาแนะนำเลยนะครับให้ใช้เป็นหน้าดินหน้าดินนะครับก็คือการขุดดินลงไปอย่างเงี้ยนะครับไม่ให้มันลึกเกินไปนะครับเอาแค่ผิวผิวดินธาตุอาหารมันจะเยอะประมาณเนี้ยแค่นี้นะครับทีนี้ดินพวกเนี้ยเป็นหน้าดินนะครับใช้ดินอย่างเงี้ยในการปลูกทุเรียนก็จะรอดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูกันนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับปลูกด้วยดินหน้าดินยังไงก็ฝากติดตามก็เนี่ยครับก็ลองไปใช้กันดูนะนะครับเป็นสูตรนะครับของทุกสวนเลยนะครับที่น้าไปสัมภาษณ์มานะก็คือใช้ดินหน้าดินนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับให้รอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ